สบายดีพี่นกเบิด์ตสกุลสกุลเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่สองบอลนงเสน่ห์เซนเกา่าสิงเคยพี่นกเมื่อนี้ยอยู่ไฮยูหน้าคือเกา่าพี่นกอ,ออกมาปั่นเขาพี่นกแต่เนี่ยกะรอถาเครื่องปั่นเขาอยู่พี่นกเขาเจ้ายัางไม่ทันออกมาเนาะอยู่ตรงหน้าเนาะ ขันพี่น้องแคมน้องพี่น้องถ้าเครื่องปั่นเขานัดกันว่าได้เสิร์พี่น้องปัณิคับุตันเห็นเอามาแล้วมาแล้วพี่น้องอ้าพี่น้องแข่งปั่นเขาเพิ่นก็มาวเลยเนาะ น้องตราน้องปล่อยประดูกพันมนะันย่วไ,ได้ว่าไฟทนายบาแล้เออันะกะโจกม,มาาใช่ไหมมีใบจหลด ก็อดใช่ไหม Ja! Oh. 我比他。啊啊啊啊 บพาลอกพี่น้องเพราะว่าเขาแซ่หนำเมือนน้นพี่น้องมันก็อยากซุ่มอยากเปียกแน่ก็เลยจะปั่นก่อนพี่น้องเพราะว่าป้าไว้ปัน่นผอมมูมันกาสีมามันกาสีออกออกนอกพี่น้อง บ่มันลงหมดจ้ะปลาปูก็สขน,นาข้าจ้าตัวเขาเนี้ยาเบ่อ ต,ติดตั้งเครืองสนองงานาจะเป็นเครื่องทำนี่บสนองมัน,น,ะ,นะมันบอนตรงเขา

Yeah. <laughs> รถท้องเหรอไปสตาร์ทเครื่องมีวะนา้หนึงคนตองอันแหงอยู่บ้บ้านนไม่เเดี๋ยวินขนคนหน่ ำเล็ภพระกิจพี่น้องได้สามสิมหาสอบข้าเจ้าได้ประสอบหนึ่งบุได้ซ้ำได้้ิมหาสอบพี่น้อง <c oughs> ออี่น้งเกาเปียก็มือเฮือนเ้าส้มนี้เอาไปเล่า 他们靠，以后不弄。 จบภารกิจพี่น้องพอกันคิดหนาบ๊ายบาย